โอเคโอเคโอเควันนี้เรามากินชาเย็นเหรอ
ใช่
ชาใส่ไข่มุกไหม
ใส่
โอเคเลยนอกเรื่องไปไกลละ <laughs> วันนี้เราโหลดเกมใหม่ในมือถือมาใช่ไหมเฟิร์นเห็นเขาเล่นมานานแล้วเราเพิ่งโหลด
ใช่
เกมแอปชื่อว่าชาเย็นนี่เป็นแอปอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย
กินได้ไหม
แอปชื่อว่าชาเย็นเป็นแอปทายคำอธิบายก็ลำบากเล่นเลยด้วยเนาะ
อืม
ตอนนี้เรามีอยู่4หมวดใช่ไหมเฟิร์นที่เราจะเล่นกันมี หมวดแรกคือทายคำจากการ์ตูนอนิเมะ
Your name
เรื่อง ดังชนโลงเลยใช่ไหมเพิ่งไปดูมาโหดีมาก
ใช่ นึกสุดๆดูไปสองรอบแล้วพี่กี่รอบแล้วเนี่ย
สุดยอดอ่ะ ของ Your Name มาโกโตะชินไคเด็กอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยดูเนาะอาจจะดูไม่รู้เรื่องด้วยแหละแต่สนุกจริงเรื่องนี้
นึกสุด
เราจะมาทายคำกันไม่รู้ว่าจะทายคำเป็นแบบไหนใช่ไหม เดี๋ยวลองดูเก็บรายละเอียดมา4รอบจะทายได้ไหม
ๆสองรอบ
<laughs> อ่ะอีกหมวดหนึ่งหมวดต่อมาอาหารไทย ก็ไม่ยาก ชิวๆหมวดที่3 การ์ตูนญี่ปุ่น
ก็พอได้ การ์ตูนดัง ไม่รู้จักสักเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวรู้เลย <laughs> ต่อมาอันที่4อาหารรอบโลกมานี่เลย
กันดั้มกันดั้มกันดั้ม
Your Name ซื้อแล้วด้วย <laughs> ละ Your Name เล่น
ใครเริ่มก่อน
อ่ะพี่เลยแล้วกันนะเปิดใบให้หน่อยนะ
ถ้าคนไม่รู้อะ
โอเค อ่ะเริ่มยัง
ข้าม
ข้ามเลยเปิดมาดูยังไง2รอบไปเนี่ย
แม่ของพ่อ
แม่ของพ่อคุณย่า
ถูก
โอ้คุณย่านี่อยู่ใน Your Name ตอนไหน
ที่มันไประเบิดอ่ะ
ชื่อคน
เป็นชื่อสถานที่
อ๋อโรงไฟฟ้า
ถูกต้อง
โอ้โหเซียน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 คนไม่ดูนี้ไม่อินหรอก
ที่นางเอกให้พระเอกตอนอยู่บนรถไฟ
ให้ ได้มัดผม ใช่ไหม
ชื่อ
อ๋อมุสบิ
ถูก
โอ้ช่ำช่ำช่ำดูมา4รอบแล้ว
เออข้าม
เฮ้ยทำไมไอคนดู2รอบนี่กากจริงเลย โอ้ยขอโทษลูกคำหยาบ
มัน
ต้องใช้คำว่ากระจอกนะครับ
เดี๋ยวหมดเวลาก่อนเถอะ
อุ้ยเสียเวลา เราต่อให้
พระเอกเขียนอะไรไว้ที่มือนางเอก
เขียนว่า I love you
แต่ไทย
ฉันรักเธอแต่มันเขียนภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ถูกต้อง เออ ไอ้นี่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ไอ้นี่เกี่ยวอะไรด้วย ช่วยหน่อยเปิดมันใบให้ไม่ได้
อ๋อที่พระเอกไปทำงานพิเศษไง
อ๋อ
ร้านอาหารอิตาลี
ถูก
โอ้นี่พวก
เกี่ยวอะไรด้วย
ก็มันบอกอยู่
ตากล้องช่วยได้นะเนี่ย
อาหารอิตาลีไม่มีไม้จิ้มฟัน
อันที่มันตกลงมา
ตกลงมา
ตกลงมาระเบิดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่ทำให้นางเอกตายอ่ะ
อ๋อดาวหาง
เกือบถูก
ดาวตก
อีกเกือบ
อุกกาบาต
ถูก
โอ้โห ใบ ทาย3รอบอ่ะอะไรต่อ
โอ้โหอันนี้ยากนะเฟิร์น
ใครอ่ะ
แล้วไงขอตากล้องช่วยหน่อยตากล้องเคยดู
ใครวะข้าม ข้ามข้ามข้าม
ข้าว
เอาทำไมข้ามเลยอ่ะ ขนาดตากล้องดูมา2 รอบ
ไม่หรือว่านั้นมันชื่อ
พ่อนางเอกเป็นอะไร
พ่อนายเอกเป็นนาย
นายกอะไร
กเทศมนตรี
ถูกต้อง
ถูก
เหลือกี่นาทีแล้วเหลือกี่วิแล้ว
ตกลงมา
ตกลงมาอะไรตกมา
ที่มันตกลงมาทำนางเอกแล้วแต่มันคนละชื่อ
ไออันนั้นอุกาบาตอะไอชื่อนึงมันที่ฟ้องเรียกก่อน
ดาวตก
อ่ะเกือบละ
เกือบ
ดาวหาง
ถูก
ถูกต้อง
อ๋อ อะไรทำไมหน้าเหวอทำไมหน้าเหวอ
เอาค่ะ
ชื่อหนังอ่ะ
ชื่อหนังคิมิโนะนาวะชื่อของเธอคืออะไร
เรียกว่าไทย เมื่อกี้มีคำว่าเธอเธอแล้วก็อะไรอันนึงเธอแล้วก็คือมีแล้ว
หลับตาฝันถึงชื่อเธอ ฮะ
หมดเวลา
โอเคโอ้ถูกแล้วจริงๆมันเธอคือเมื่อกี้เธอคือ
อ้าว อ๋อชื่อแบบแปลตรงตัวนะ
เนี่ยพี่
เออ
คาซึฮิโกะนี้ชื่อแฟนพระเอก
หมดเวลาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ แฟนพระเอกชื่อโอคุเดระเซนไตกับชื่อนางเอกคาซึเฮโกะ
ใคร
นี้ อะไรวะ
ใครอะ ใครอะใครอะ
ไอ้นั้นแบบ
ไอ้
ดูสี่
รุ่นพี่
เพื่อน
รอบ
ป่ะ
ฮะ
รุ่นพี่ป่ะ
ไม่รุ่นพี่โอคุเดระไง
อ๋อ ได้กี่คะแนนตกลง Your Name เรา
Your Name ฟ้องจัดไป 8
แปด
โอ้เยี่ยมมากครับ
สลับที่กัน
อ๋อ
ตาเฟิร์นตาเฟิร์น
จะเอา Your Name หรือเอาหมวดใหม่
เอา Your Name ก่อน
โอเคจัดไปเฮ้ยสู้ๆอ่ะเอาไปถือเลย พระเอกกับนางเอกนอนหลับแล้วเกิดอะไรขึ้น
สลับร่าง
ถูกต้อง ชื่อเมืองนางเอก เมืองบ้านเกิดชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ที่พระเอกมันวาดภาพอ่ะที่ไอ้คุณลงร้านราเมง
ฮิฮิอิมิตปะกะตะอากะตะ
อิ อะไรเร็ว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 ไปข้ามเลย
อะไรที่โตเอ้ย ที่โตอะไรสักอย่างไหม
อันนี้อะไรวะ อ๋อแปลว่าขวา แปลว่าฝั่งขวา อ้าวอึ้งอึ้งอึ้งเลย
ภาษาญี่ปุ่นเนาะ
เออภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าฝั่งขวา
อะไรอ่ะ
แล้วมันต้องอะไรอีกวะเขามีกี่เอ้ยนึกไม่ออกในเรื่องข้ามไป อ่ะ นางเอกนั่งอะไรไปหาพระเอก
รถไฟ
เออถูกต้อง ผู้กำกับ
ผู้กำกับชื่ออะไรนะเฟิร์นที่เราคุยกันในบอยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันยอมแพ้ง่ายจริงเลย
เฮ้ย
ขาด AQ แล้วเนี่ยโอ้อันนี้ยากโคตร ชื่อพระเอก
ฮากิ
เออมันเขียนซะเหมือนกะทิเลยถูกต้อง <laughs> ไม่เขียนทากินางเอกกับพระเอกเวลาห่างกันกี่ปี
สาม
ถูกต้อง ชื่อน้องนางเอก
ยาสึฮะ
โอ้เก่งมาก
โอ้เฟิร์นจำได้ไงเนี่ย
เซียนเซียนเซียน ที่อิโตโมริข้างอิโตโมริมันเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไร ที่มันเป็นบ่อมีน้ำอ่ะ
หลุมอุกกาบาต
ไม่ใช่มันเป็นอะไรมันมีน้ำเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ทะเลสาบ
เออนั่นแหละโหยคนใบ้เก่งหรือเฟิร์นเก่งไหมเนี่ยชื่อนางเอก อ้าวจำชื่อไม่ได้โอ้โหที่ว่าเป็นนางเอกถูกต้อง
มิซึฮะ ก็ชอบน้องนางเอกมากกว่า
ไอ้นี่ที่นางเอกอมข้าวแล้ว คายน้ำออกมามันทำอะไร
โอ้โห
มันหมักเหล้า
ที่พระเอกไปกินเออมันเล่าชื่ออะไร
โอ้โห
เราชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหยากมากข้ามไป
เฮ้ยข้ามเลยโอ้โหกระจอกจริงๆเลย มันใช้อะไรทำลายโรงไฟฟ้า
ระเบิด
เออถูกต้อง ที่มัดผมนางเอก
มิซูบิ
ลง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  ส่วนจบแล้ว
โอ้โห ผมได้หลายคะแนนนะ
เฮ้ยคนใบ้เก่งไงผมเฟิร์นได้9เยอะฟ้องไป
เย้
โอ้ย
อันหนึ่ง เนี่ยเฟิร์นทำไมถึงแปลไม่ได้คำว่ามือขวาแปลว่ามิกิไง
ก็มันไม่รู้
หมูมันก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้
แต่ก็ไม่รู้มิกกี้มันคืออะไรในเรื่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เนาะอิโตโมรินี่ชื่อเมืองจะไม่ได้ได้อย่างไร
ก็ผมจำไม่ได้
เฮ้ยแต่อันนี้ยากจริงเนี่ยไอครูวรรณกรรมอะ
โอ้นี่ยาก
ยูกาลิ
เออแต่พุ่มกับคนจำไม่ได้ชินใครไง
เออ
มันไม่รู้
จากคุจิคามิสเกะ
ชอบยศสือฮะที่สุดในเรื่อง
สาเก เออพี่ก็ชอบ <laughs> ชอบใช่ไหมเอ้ยไม่ spoil เดี๋ยวคนยังไม่เคยดู
เออเดี๋ยวคนยังไม่เคย
ไปหาดูในโรงดีกว่าสนุกจริงเนาะ
ไม่รู้จักทั้งเรื่อง
การ์ตูนดังมันเป็นการ์ตูนดังญี่ปุ่นเฟิร์นรู้จักอยู่เอางี้ล่ะเฟิร์นเคยดูการ์ตูนมากี่เรื่อง
โดเรมอน ปาแมน ฮัตโตริ
ถึง10เรื่องไหม
ไม่ถึง
กระจอก อ่ะให้ป้าช่วยอะไรกันเผื่อป้ารู้จัก
ไปรู้จัก
จากป้าพูดมาได้เลยนะ
โอเค
ข้ามพี่เคยดูอยู่คนเดียวเรื่องนี้ข้าม เฮ้ยเรื่องนี้ป้ารู้จักแน่นอน
เอาไปไป
อ่ะหันอันนี้ให้ไม่ใช่ให้ตรงกล้องนี้
เออกล้องนี้โอเค
เฮ้ยโทษทีลืมใบ
โอ้
ไปเร็วไปเร็ว
ย
<laughs> นี่นักมวยปั้ม
หน้ากากเสือ
เออป้าถูกความเลยให้ด้วย
เอ้าคนก็รู้จัก
อ้าวเหรออ้าวครับ
เออร้อยเยอะเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เฟิร์นบอกว่ารู้จักเรื่องแรกเลยที่เมื่อกี้
โดเรมอน
ไม่ใช่คนวาดคนเดียวโดเรมอน
ปาแมน
ถูกต้องโหยมันฟังเฟิร์นมาแน่เลยเมื่อกี้มันขึ้นมาข้าม รู้จักอยู่คนเดียวพี่รู้จักอยู่คนเดียว <laughs> เรื่องนี้เฟิร์นพี่เป็นคน แนะนำให้เฟิร์นเอง
โรมะ
ไม่ใช่ หุ่นยนต์ต่อสู้นะโมเดลอยู่ที่โต๊ะคอมเออ
กันดั้ม
<laughs> ข้าม ถือตรงๆนะสองมือก็ได้หัวเหม่ง นั่งสมาธิ
ที่ชื่อดัง
ถูกต้อง โหจริงๆเมื่อกี้ต้องเรียนเสียงที่เขาพากย์อีคิวซังนะตอนเด็กโคตรชอบ็
เร็วเร ว
<laughs> ข้าม เรื่องนี้ไม่รู้เฟิร์นรู้จักหรือเปล่าอ่ะป้าเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่เห็นก็จะได้ให้ทายโอเค
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เป็นพระเอกหลุดไปในโลกต่างมิติมีสัตว์ประหลาด คล้ายๆโปเกมอนพี่ชอบดูมากตอนเด็ก
โอ้เรื่องอะไรวะเนี่ย
ๆมีอะไรวะมีไอ้นู่นม่อนไอ้นี่ม่อนไอ้นั่นม่อน
ดิจิมอน
เออป้าถูกต้อง
พอไปเช่ากันมาประจำ
<laughs> ใช่ ข้ามข้ามคนไม่รู้จักหรอก ข้ามคนไม่รู้จักหรอก เรื่องนี้ยอดนักสืบจิ๋ว
โคนัน
นั่นแหละถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่
เร็วเร็ว
<laughs> ข้าม
<laughs> เสียเวลาตรงเสียเวลาตรงโฆษณาหนังนี่นะเพื่อนนะ
ข้าม ทำอาหารพระเอกทำอาหารอร่อย
โดมะ
ถูกต้อง <laughs> ไม่กล้าเล่น
อะไร
อ้าว
อะไร
<laughs> เล่นไม่ออกอะไอ้ที่เพื่อนเล่นเมื่อวานอะไอ้ดวงจันทร์จะลงทันน่ะ
เรือมูน
ถูกต้องความ
แล้ว
ทำไมไม่กล้าเล่นทางคนหรือไง
กดเวลา
ได้เท่าไหร่
ถูกไปกี่ข้อถูกไปกี่ข้อ
โอ้ยไหนเฮ้ยเขาไม่รู้จักการ์ตูนเขาเล่นไปแปดนะเนี่ย
แปด
โอ้โห
นี่เลยเดี๋ยวเรามา spoil ให้เลยอ่ะอันเรื่องแรกกัชเบลเด็กรุ่นนี้ไม่น่ารู้จักอ่ะ
คืออะไร
พี่เคยดูอยู่ช่องเก้า มันเป็นไอเนี่ยสมุดแล้วมันมีเด็กปีศาจที่มาสมุดอ่ะมันเอาไปสู้กันส่วนเรื่องสองเนี่ยเป็นเรื่องในดวงใจเลยชอบมากตอนเด็กๆกับอ่านดูสนุกมากแล้วอยู่ดีก็โดนตัดจบแบบช็อกอ่ะ แบบฮะจบแล้วเหรอ คือตอนนั้นพี่จำได้พี่ดูการ์ตูนช่องเก้าแหละชาแมนคิงเนี่ยพระเอกมันใช้พูดเฟิร์นใช้วิญญาณนะไปสู้ด้วยกันแล้วก็รวมร่างกับวิญญาณไปสู้โคตรเท่ทุกอย่างเท่หมด กำลังไปสู้กับบอสเจอกำลังเจอบอสมันจำไม่ได้แล้วแบบเลือนลางคือแบบอยู่ดีก็จบอ่ะ อยู่ดีก็อ้าวจบแล้ว <laughs> แบบงงมากแล้วมันก็ไม่เขียนต่อด้วยเขียนต่อกันนึงข้ามไปรุ่นลูกมันเลย หน้ากากเสือนี้ป้าเคยดูแล้วป้าก็ชอบอ่ะ
มันก็คอยดู
ชินดะ ชินดะอิจิเนี่ยเฟยไม่รู้จักเป็นการ์ตูนนักสืบไม่เคยอ่านเหมือนกัน Prince of Tennis นี้ก็ถ้าบอกว่าตีเทนนิสก็น่าจะเดาเรื่องนี้ได้ กันดั้มก็ช่างอ่ะเทพศาสตร์ซากาโมโตะนี้ไม่รู้จัก เคนอิจิก็ไอ้ลูกแกะพันเสือ รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
โอเค แบ็คแจ็คที่เป็นหมอฮันเตอร์ฮันเตอร์นี่การ์ตูนสมัยพี่เด็กนู่นเลยโอเคก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มา
ดับ
ตาพี่มั่งคือตอนเนี้ยคือกลัวอย่างเดียวนะคือการ์ตูนเพราะว่ามันขึ้นมาฟองน่าจะรู้จักเยอะ
แต่คนไม่รู้จัก
กลัวไอ้คน
ไปไม่รู้จักเนี่ย
ใบ้อะใบ้ไม่ถูกเลยให้ช่วยกันใบ้สองคนเลย
งั้นเปลี่ยนหมวดไป
ไม่เป็นไรเราเล่นหมวดเดียวกันไง
โอเค
เหมือนว่าวันนี้พี่ไม่ได้รู้จักอะไรข้าม
โอ้ยเหงื่อเข้าตาถอดแหวนก็ได้
เสร็จกัน
<laughs> มุกถอดแหวน
อันนี้ผมชอบดูมากเลยผมสั้นๆเป็นเด็ก
อะไร ผมสั้นๆเป็นเด็กโคนันไง
ไม่ใช่เป็นผู้หญิง
แม่มดน้อย
ไม่ใช่อยู่ในทีวี
ผมมารุโกะจัง
ถูก
โอ้โห
โอ้โหฟ้องจำได้ไงเนี่ย
ค่ะ
เป็นไงถอดแหวนแล้วมีแต่คนชอบทักพี่ฟองให้ถอดแหวน
ค่ะ
<laughs> อ่ะป้าช่วยหน่อย
โอ้ไม่รู้จักอ่ะ
ข้าม
ผมข้ามรัวๆเลย <laughs> คือข้ามที่คนใบไม่ถูก
ไม่รู้จักอ่ะ
ข้าม
ไม่รู้จักอ่ะ
ข้าม
เดี๋ยวต้องเห็นแล้วมาล้างแค้นแล้วว่าเรื่องไหนกันบ้าง
ข้าม ข้าม
โอ้ยอย่าให้เห็นนะเลย
ข้าม
เฮ้ยไอ้เรื่องนี้ดูประจำฟ้องที่มาสร้างเป็นหนังอ่ะ
เป็นสมุด
มีสองตัวเออสมุด
เดธโน้ต
เออถูกต้อง
ครับ
เรื่องโปรดเดธโน้ตเรื่องโปรด
อันนี้เป็นหนูแพะแพะมาเลยทันวัน
แฮมทาโร่
ถูก
ไหนร้องเพลงให้ฟังสิ
ลองไม่เป็นไม่เคยดู
คงเสียเวลากู เหนื่อยใจ
อันนี้พี่รู้จัก
พี่ฟองรู้จักแล้วเฟิร์นรู้จักไหม
มี ไม่รู้จักแต่เมื่อวันพี่เพิ่งบอก
ใบให้หน่อย
เป็นตัวที่พี่ไข
ต่อสู้
กระชับปองมาจากญี่ปุ่นแล้วพี่ชอบมาก
อ่าที่ได้ตัวที่แบบเราลุ้นเลยอะที่มันทำท่านั่งคุกเข่าอยู่งี้
ดราก้อนบอล
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
Attack on Titan
ถูก
นึกออกแล้วตัวกันดั้มเกาะที่พี่ขายมาใช่ไหม500 เยน
ไม่รู้จัก
อ้าวหน้าเหวอทั้งคู่เลยคือเสียเวลาปรึกษาก่อน
ข้าม ข้าม ข้าม
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ข้ามดิ
ว่าข้าม เฮ้ยไอ้เฟิร์น
เอาข้าม
เดี๋ยวป้าจำไปเรื่องอะไรอ่ะต่อ
มันเป็นนักล่า ข้าม
เออข้าม
<laughs> มันรู้จัก
ไอ้พี่ก็ข้ามรวย
เฮ้ยอันนี้ก็ข้ามอีกอะไรไม่รู้กระทะเหล็กกระทะเหล็กเนี่ยจำใจเฮ้ยนักบาสอะนักบาส
นักบาส
อะไรนะที่มันเป็นนักบาส
สแลมดัง
ชูบาสอ่าถูกต้อง
โอ้โหย
ไม่รู้จักอะ
ค่ะ
อืมโอเค
โอ้โหคืออะไรไม่รู้หมดเวลาแล้ว
อ้าว
Assassin's Classroom
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกจะตาย อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาให้เราข้ามอะไรกันไปบ้าง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ได้ห้าคือน้อยกว่าเฟิร์นเพราะแบบคนใบ้มันกระจอกมาก
ข้าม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 
อ่ะเรื่องแรกทำไมนะ เบเบดเราก็ตอนเด็กๆก็ดูไปให้ป้าซื้อแผ่นมันตั้งเยอะ
เอาเหรอ
เรามีของเล่นด้วยเคยเล่นกับเฟิร์นด้วย
เอาเหรอ อ๋อจำได้เลย
ทำไมไม่ใบ้อีก
ไอ้คอบบ้าเฟิร์นข้ามเหรอ
เขาบ้านนี่คือเรื่องอะไรไม่รู้จักเหมือนกัน
เอาเหรอไอ้คอบบ้าไงที่พระเอกมันเป็นมือปืนอ่ะไอ้มือนักล่าไอ้คอบบ้าที่โหพูดว่ายังไงเดี๋ยว
เอามาอีกรอบไหมล่ะ
สงสัยจะเก่าไป
เออมันเก่าไปเก่าไป
เอามาอีกรอบไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหมวดอื่น
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละอ๋อแล้วก็เบเบดเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆทำไมเฟิร์นถึงไม่รู้โทริโกะนี่เฟิร์นไม่รู้หรอก ยายบะเฟิร์นไม่รู้บากิก็ไม่น่ารู้จัก รีบอนสองคนนี้ไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้
ชอบมาก โบรสก็ช่างมัน โหแต่แต่ละเรื่องนี้แบบทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ทำไม
ยาก
เดดโน้ตนี่
ไม่มี
ยาก
รู้จัก
อะไรง่ายๆมาบ้าง
ยาก
Attack on Titan One Punch Man เนี่ย
มันคืออะไร
ทำไมไม่รู้จักกัน
ก็ไม่รู้จักอ่ะ
สงสัยต้องจับเฟิร์นเข้าคอร์สดูการ์ตูนไม่ต้องสอบแล้วเตรียมน้องเตรียมน้อมเนี่ย
เออไม่กะจะตอบอยู่แล้ว
มหนึ่งไม่ต้องสอบแล้วจัดมันเข้าคอร์สดูการ์ตูน <laughs> Fairy Tail นี่เฟิร์นไม่น่าจะรู้จักหรอก อืมอันไหนที่ป้าบอกว่า
City Hunter ไง
อย่าให้ไปฮะ
ผมรู้จักว่า City Hunter ไม่รู้จัก
โอ้โห
อ้าวพี่ก็ไม่รู้จัก
บังเอิญดูการ์ตูนคนละยุค
เออการ์ตูนยุคเก่ามากไงยุคเก่า
คืออันนี้มันยุคตั้งแต่แบบช่องเก้า
คือถ้ายุค City Hunter กับคอปบ้ามันก็คนละยุคกับฟองไง
เริ่มมา คือไอการ์ตูนยุคนั้นน่ารู้จักแต่แค่หน้ากากเสือแบ็คแจ็คเลยพวกเนี้ย
<laughs> โอเค
อ้าวพี่ก็ไม่รู้จักเห็นไหม
กระแสแลมดังนี่ก็ยุคเก่าพอสมควร
ยุคเก่า
<laughs> คือเอางี้ดีกว่านะถ้าให้เฟิร์นใบ้คนเดียวอ่ะจะได้แค่มารุโกะ ไอ้แกแฮมทาโร่ไอ้เดธโน้ตไททันสแลมดังนี่ไม่น่ามา
ไททันเป็นคนพูดก่อนคนแรกเลยนะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ <laughs> จะให้กราบเลยไหมครับ <laughs> โอเคก็เออมันยากจริงแหละที่เข้าใจเฟิร์น ตกลงนะเกมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความสามารถคนไทยครับผมผลสรุป คือแบบเราใบ้ให้อ่ะ ได้8 คะแนน9 คะแนน เราเป็นคนไทยเขาใบ้ เราทำไม่ได้อ่ะแบบ จบดีกว่า เออเดี๋ยวเรามาแนะนำการ์ตูนสักนิดนึง เรื่อง Assassination Classroom เฟิร์นต้องดู
ทำไมหรอ
สนุกมากคุโระเซนเซ
อ่ะ
ไอเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนไปญี่ปุ่นก็ว่าจะซื้ออยู่ไอปลาหมึกอ่ะ
ไอตัว ไอตัวเหลืองเหลืองที่พี่ไปเจอแล้วแม่บอกว่าเป็นตัวที่รับมหาลัยปะ
เอออารมณ์นั้นแหละมั้ง นั่นแหละมันเป็นอาจารย์
ที่ไปการ์ตูนสเตชัน
อืม ใช่ตอนที่ไปร้านจำเป็นอาจารย์ห้องเรียนนักฆ่าโอเคก็จบกันเท่านี้แล้ว Chayen วันนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็มาดูกันเยอะๆนะเพื่อน เราจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป